สนับสนุนโดย AIS ม่อีสิ z u Milx ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดวัชิระธรรมารามนะครับที่พุทธอุทยานมหาราชซึ่งเป็นวัดที่ออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพัฒน์นะครับเป็นยังไงครับคุณศรีกรุงออมาถึงปุ๊บแล้วเห็นรถเข็นสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการดีใจมากเลย,เลยอย่น้อยคนที่นั่งรถเข็น หรือคนที่สูงอายุต่างๆเนี่ยมีรถเข็นเอา,านวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นถ้าอยู่ในพื้นที่ไหนได้มันก็เป็นสิ่งที่เราปัญหาที่ที่สุดสำหรับมนุษย์เราครับโอ,ชอบ้ชอบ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 นี่มาถึงสุขาย็งไงครับได้มาตรฐานไหมครับโอเคได้ครับได้ครับจะได้จะได้ เดี๋ยวเราไปกราบหลวงปู่ทวดกันยดนดีครับขอบคุณครับจับนะครับเนี่พื้นที่ของเขาเนี่เหมาะสำหรับรถเข็นหาสานที่อย่างนี้ยากมากเลยแต,แต่พื้นที่บางดิีไม่มีอ่ะ ในอดีตเนี่ยผมมีปัญญาขึ้นมาถึงตรงนี้เลยโอ้โหได้มาถึงสุดยอดสุดยอดในชีวิต60กว่าปีไม่เคยได้ขึ้นมาเจอองค์พระอย่างนี้ออกมาเป็นหลวงพ่อทวดที่ใหญ่ที่สุดในโลกมีความสุขไหมครับมีความสุขครับมีความสุขครับ พูดถึงสมัยตอนทําช่างกุญแจคุณสีกุ้งเล่าค้างเอาไว้ที่บ้านคุณสีกุ้งบอกว่าพอเรากําลังทําธุรกิจตัวผีอยู่อก็มีนายตำรวจท่านหนึ่งม,มีตำรวจเขาก็มาบอกว่าการขายตัวผีเนี่ยมันผิดกฎหมายถ้าเขืนขายอยู่มันมนกงไม่ได้เขาก็ต้องจับอยากจะให้ไปทำอาชีพที่สุจริตผมบอเออเด,ดี๋ยวลดลดดาได้ว่าถ้าะไรได้ไม่มีเขายินดีให้ผมใช้ การไปเป็นช่างกุญแจมันยากป่ะครับต้องเรียนอะไรเพิ่มเติมเปล่าต้องเรียนอยู่แล้วต้องเรียนอยู่แล้วเราต้องสมัยก่อนมันกุญแจคืออันหนึ่งมาประกบแล้วก็ตัดบายตามล่องที่ที่มันเป็นขี้ยวก็ฝึกในการเขียนลูกลูกลูกปืนของแต่ล่องให้มันตรงล็อกมันถึงเปิดได้แล้วเรียกว่านั่นคือกุญแจผีที่ใครลืมห้องกุญแจลืมไ้ในห้องลืมไ้ในรถเนี่ยเราก็จะใช้ลวดสองอันเปิดมันได้จนทั้งเราสามารถที่จะเปิดตู้เซฟได้ขนาดนั้นเลยผมสามารถฟังเลยว่าเลขรหัสนี่มันล็อกอะไรรู้ได้โอ้โหยังยกันด้หนัง รริิมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเราไปเจอคนที่กินเหล้าเมาแล้วลืมกุญแจไว้ในรถเขาเรียกเราไปเปิดกุญแจน่าจะสี่ห้าทุ่มละผมคิดค่าเบิด์เขาสองร้อยผมก็มีไอเดียขึ้นมาว่าโอ้ยในเพชรบุรีตันใหม่มีเอาอเยอะะเลยแล้วก็จะมีคนนี้เยอะเลยผมก็เลยสี่ยกตลาดเห็นโอกาสเห็นโอกาสก็เลยขอเบิดไปขอโทรศัพท์ก่อนกู้เงินเข้ามาซื้อโทรศัพท์ไปในบ้านแล้วก็ไปขอวิทยุติดตามตัวมันจะมีเสียงเลยเรียกไปที่ศูนย์ไปรษณีย์แล้วไปรษณีย์ก็จะบอกบอกว่ากระจอากมาเป็นเสียง กีโมไซค์ตอนนี้ีโมไซค์เริ่มแจกนาบัตรเอาโนวดมันรูดพัตคารไปบอกกับคนที่รับรถบอกว่าคุณเจอรถอย่างงี้คุณอยิ่เอารถไปเกี่ยวโทรหาผมสิผมเปิดค้า200เลยเที่ยงคืนผมพี่4 0อยผมแบงให้คุณ20%ซแสดงว่าปกติช่างทำกุญแจเขาจะประจําที่อยู่กับที่ครับเราก็มาหาเช้าถึงเย็นก็จบละแต่ว่าคุณสีกรุงหาตลาดสี่ชั่วโมงจู่ๆวันดีคืนดีผมก็ไปเจอผู้บริหารคนหนึ่งที่มาจากอเมริกา มารัอบตำแหน่งในผู้จัดาการเชลครับการตลาดแล้วเขามีรถประจำตำแหน่งคือรถบีเมรุ่นใหม่แล้วบังเอิญไอ้คนขับรถดันเดินกุญแจไว้ในรถแล้วก็ตามช่างเถานั้นอยู่สีห้าคนเปิดไม่ได้ผมเองอาจจะเป็นโชคดีคซึ่งผมก็รู้ว่ารุ่นนั้นเปิดยากแต่ผมเปิดได้หลังจากนั้นอีกสวันฝรั่งเนี่ยส่งเจ้าที่ให้มาคุยกับผมให้ผมไปอยู่ในเชลเชลต้องจบปีญญาตีผมจบปก แล้วเราเป็นช่างทํากุญแจด้วยไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับเชลเขาเห็นผมขับโมไซค์ได้ด้วยแล้วผมมีฝีมือ,อในการเปิดกุญแจเขาต้องการสอบสวนผมอะ่ะแลวเป็นเจ้าหน้าที่ทําอะไรในเชลครับผมเมป็นผู้ระเมาไงถังอุตสาหกรรมที่อยู่ตาโงโรงงานอุตสาหกรรมต่างเนี่ยไม่ว่าถังแก้วรั่วถังสีเป็นสนิมผมดูแลหมดเลยแล้วน่ะหกปีผ่านไปเขากลับไปอยู่อเมริกาผมก็ยังเป็นผู้รบเมาเขาอยู่มันก็มีแล้วมีหักให้ละมีเพื่อนๆคิดถึงเขาก็มาขายประกันชีวิตจนทั้งเราชินเนี่ยอ๋อคิดถึงเหรอมาเหรอ ไม่มีอะไรเราขายประกันชีพแน่ชัวเราเลยคิดว่าลำคาญจะทำยังไงถึงจะปิดกั้นคนพวกนี้ก็มีวันหนึ่งมีมีเพื่อนคนหนึ่งก็บอกว่าเขาไม่มาขายประกันชีตนะเขามาชวนขายประกันชีตเขามาชวนไปทาก็เลยขายประกันชีตอยู่2ปีกว่าวันหนึ่งเราขับรถชนคนซึ่งเป็นยายคนหนึ่งตอนนั้นฝนตกหนักๆเลยเขากําลังเดินข้ามถนนแล้วผ่านเกาะกลางเราจอดรถให้กับยายคนนี้ผ่าน พอผ่านเก,ก,กาะกลางแล้วก็ลื่นลงมาหลังเข้ามาพิงตรงกระโปรงหน้าแล้วก็หัวมาแทกกระแทกกระโปร,ปร,ปรปงหน้าผมขามีรอยเลือดซิบๆเป็น,ปน,ปนปรอยที่คูดกับพุตบาทยายก็บอกไม่ต้องไม่ต้องเขาไม่เป็นไรด้วยสมนตกสมนึกเราพาเขาไปหาหมอค่ารักษาการอะไรมาประมาณพันต้นๆวันรุ่งขึ้นเรื่องประกันภัยมาเคลียประกันบอกว่าเขาไม่จ่ายเขาได้คุยกับยายแล้วยายบอกก็ไม่ก็ไม่กาไม่เป็นไรเนี่ยเขาไปยังขครยัยอให้เขามารักษาเองนึกว่าซีเราซื้อประกันมามาเป็นปีเราไม่เคยรู้ว่ามีเงื่อนไขอย่างนี้ด้วยเหรอประกันภัยเขาไม่จ่ายเราเขาบอกว่าเเคาไม่่ป็นรอะุณ พาไปทำไมอ่ะเขาปริเสียแล้วนี่เพราะสิ่งที่คุณหวังดีคุณก็ต้องใจเองบ้านเราที่ซื้อประกันรถยนต์เนี่ยคนที่ซื้อประกันรถยนต์เนี่ยนัร้อยละร้อยคนไม่เคยอ่านกรมธงเงินแค่ตัวเองได้สักคนเลยเลยจ่ายเงินแล้วจบจบไปเลยเพราะนั้นก็จะมีคนง่วงแบบผมอีกเป็น เป็นล้านล้านคนที่ซื้อประกันแล้วไม่อ่านกุมรท่านผมก็ศึกษามาเรียนรู้มาพอเราอ่านปุ๊บเราก็เลยอยากหยิบยื่นประกันดีๆให้คนอื่นได้ใช้อก็ทำพอทำปุ๊บเนี่ยผมก็เดินไปนะเคาะตามประตูรถที่มีโลโก้ประกันไปคันนี้เนี่ยจากทะเบียนรถเนี่ยมันจะหมดเมื่อไหร่เดาได้เลยคันนี้ออกรถมาสิบเดือนละอีกสองเดือนหมดประกันไปขาอกระจกอะไร ผมสีครูมผมขายประกันรถยนต์ลถคุณจะหวดประกันอีก2เดือนก็รู้ได้ไงทะเบีนยนมันฟองอ๋อดูตามแบบว่าตัวอักษรเอาอ่าไดหลตอนหนึง่งชอช่างสมัยก่อนนั้นอ่าก็โลกคุณมีอะไรดีผมถูกกว่าแล้วเงินการคุ้มครองดีกว่าด้วยแล้วหมันถึงถูกกว่าตอนนั้นยังไม่ได้มีลูกค้าเยอะอย่างน้อยๆเราจับบริษัทกอให้มาอยู่บริษัทขอสมัยก่อนเนี่ยประกันภัยไปอิงไฟแนนซ์ให้เบี้ยไฟแนนซ์ที่แพงแต่ก็เก็บเงินแพงเหมือนกันประชาชนที่ซื้อรถเงินผ่อนถูกไฟแนนซ์บีบ ปีสองคุณไม่ต้องซื้อผ่านไปนัานละซื้อผ่านผม <th unk> ถูกกว่าแน่อะไรเห็นอะไรอย่างนี้แล้วนึกถึงการทําธุรกิจอะไรอย่างงี้บ้างปลครับมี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 มเออร้านข้าววันนี้เขาก็ขับรถอยู่แล้วอย่างนั้นน้อเขาเขาเป็นลูกค้าเรากันะอะแล้วเขาไปคุยเขาโอกาสที่เป็นลูกค้าเราแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ลองไหมผมอยากรู้ออผมอ,อ,อยากเห็นก็ไม่มีอะไรยากนี่อ้าวผมอยากเห็นสวัสดีครับสวัสดีครับพี่แจ้รถเป็นเปล่าครับ พี่ใช้รถหรือเปล่าครับขับรถหรือเปล่าใช่ครับอ๋อแล้วซื้อประกันปะ่ะต้องซื้ออยู่แล้วไม่ซื้อไม่ได้ล่ะกฎหมายบังคับคุณเลยจ่ายเมื่อปีทีเท่าไหร่ครับสี่พันเก้าสี่พันเก้าอ่าก็เจ็ดพันกว่าเจ็ดพบาทเท่าเท่าวันนี้นะนะประกันหมดเนี่ยจ่ายจ่ายเหลือหกพันเศษเศษพี่สนใจไหมครับก็สนใจอยู่โอเคนั่นคือสมาชิกของเราแตวันนี้จากการที่คุณจ่ายสี่พันเก้าจ่ายเหลือสี่พันสนใจไหมครับ, 5, บถูกกว่าคุณพอใจใช่ไหมครัคุณบอกเพื่อนคุณไหมครับบอกญาติคุณไหมครับ นั่นคือสิ่งที่คุณบอกคุณต้องบอกฟรีๆใช่ไหมไม่ฟรีผมให้คุณมีรายได้ส่วนหนึ่งด้วยเราเรียกว่าหาสมาชิกโอเคนะลูกค้ารายสองนะครับขอบคุณครับไอนิมัตม,มือชกอะ่ะเ,เป็นเรื่องธรรมชาติไหมนะว่ามือชกทุกๆคนต้องการซื้อสินค้าที่ถูกกว่าใ <c oughs> ช่ไหมเขาเป็นคนฉลาดนี่คือวิธีการพูดไง,ไง่ายๆแค่นั้นเองจากหนึ่งคน เห็นว่าเห็นว่าไปได้ผมก็สร้างขึ้นมาเป็นสองเป็นสี่เป็นแปดในสมัยนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อจำได้ว่าก่อนพรบจะเกิดเนี่ยผมมีเบี้ยเดือนหนึ่งประมาณสิบล้านสิบล้านคือเขาให้ดอกเบี้ยเขาให้ผมผลต่าง2%ก็พอแล้วสองเปอร์เซ็นต์อ่าเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ผมก็เลยยึดตรงนี้ว่าเบี้ยเท่าไหร่ผมขออยู่สองบริษัทให้มาเท่าไหร่ผมคืนให้กับสมาชิกหมดเลยที่เมื่อกี้บอกว่าคุณซื้อคุณได้ส่วนลดในฐานะสมาชิกคุณได้หรอกเพราะฉั้นเขาถูกกว่าเขาบอกต่อ ผมคิดตลอดเวลาว่าทำยังไงเนี่ยนะนะให้คนที่มีรถเนี่ยนะเปลี่ยนจากผู้ผู้ใช้ประกันมาเป็นผู้ซื้อและผู้ขายอาชีพเราง่าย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 ขนาดนั้นเลยเหรอง่ายจริงจริง่ายจริงชวนใครก็ได้เหรอลองลองลองพี่ครับขับรถป่ะครับใช้ใช้รถ แล้วลดเสียเบี้ยประกันเท่าไหร่ครับตอนนี้ประมาณหมื่นบาทถ้าลดให้เหลือหมื่นต้นๆเนี่ยหมดประกันอันนี้แล้วเนี่ยมาต่อกับเราไหมสนใจไหมไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่แล้วลดให้ถูกกว่าอ่างเงียบเลยอึ้งเลยอึ้งเลยอึ้งได่สนใจเปล่าก็อย่ามองคุณเปิร์วว่า18บปดงกุลหรือเปล่า ผมเป็นบกเกอร์ที่ขายประกันไปรถยนต์เรามีสาขาอยู่ในในใน,ในยุนธยาเนี่นะเราเป็นโบลกอกอะไรใหญ,ใหญ่เพราะนั้นคนที่มีรถเนี่ยนะซื้อประกันซื้อ,อที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเป็นสมาชิกผมจะถูกกว่าประมาณ15%บห้าเปอร์เซ็นต์วม่าคุณซื้อได้ถูกกว่าในฐานะสมาชิกผมคุณบอกต่อใช่ไหมบอกต่อโดยที่ไม่ได้หวังอะไรเลยแค่หวงหังเขาซื้อผ่านผมในราคาถูกกว่าคุณก็มีหน้ามีตาละแต่ไม่ใช่ผมให้ได้ได้คุณด้วยตอนนี้คุณบอกต่อคุณมีได้ได้ด้วยถ้าว่าคุณซื้อของถูก แล้วคุณทำเป็นธุรกิจด้วยเพิ่เคุณอาจจะไม่ต้องมาขายโรตีละอาจจะมาขายประกันละฟังดูเหมือนวันนี้ความสำเร็จมันจะมาได้โดยง่ายไปหมดเลยครับจริงๆมีอุปสรรคบางนี้ไหมครับปีสามห้าก็จะมีบางคนมองว่าผมไป่ย่งลูกค้าตัดราคาถูกต้องเขาก็ไปบอกต่อบอกต่อบอกต่อจนกระทั่งในสมัยเมื่อปีสามห้ามีบริษัทปันไยอยู่62บริษัทครับ ไม่รับงานผมห้าสิบหกบริษัทหรือหกบริษัทที่รับงานผมล้วหกบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทโนนเนมด้วยเพราะนั้นผมก็สงได้แต่หกบริษัทที่มีพอร์ตไม่ไม่ได้ใหญ่และผ่านตรงนั้นมาได้ผ่านก็การเวลาไงหลายหลายบริษัทเริ่มมองว่าทีนี้บริษัทภัยอันตี้เราเนี่ยนะเป็นการใส่ร้ายเราเราไม่ได้เป็นคนแย่งลูกค้าใคร,ครผมมองว่าลูกค้าคุณจะซื้อสินค้าที่ดีและถูกปัจจุบันนี้บริษัทภัยอัต้องานาของ,ง่านผมทไนนะ้นแลก้า คุณสีกรุงนะว่าเป็นคนที่มีความสามารถมากเลยทีเดียวครับจนใครหลายๆคนอาจจะคิดไม่ถึงว่าผู้พิการท่านนี้จะสามารถทําได้ขนาดนี้ครับมีไใคร้นวนลย